สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ มาพบกับผมนายแซ้งคลิปนี้นะ เราก็จะมารีวิวรถของตัวเอง หลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้ออกจากที่ร้านกิโลเมตรที่ศูนย์ จนมาตอนนี้ผมก็ทำงานเสร็จแล้วเลยกลับมาที่บ้านนี้ ก็เลยอยากจะมารีวิวเจ้าคลิก160 ที่ผมนั้นได้ ซื้อมานะ ก็คือดาวมาผ่อนมานั่นแหละ ก็อยากจะรู้ว่าสาเหตุทำไมผมถึงเลือกคลิก160 ไปดูกันครับ รีวิวนี้ นะครับนี่ครับ เราก็ มาอยู่กับเจ้าคลิก160 นี้นะ ซึ่งตัวเนี้ย มันเป็นตัว standard ปี 2023 นี้นะ ซึ่งเป็นระบบ CBS หรือเป็นระบบ Combined Brake System นะ สำหรับการกระจายแรงเบรก ของรถคันนี้นะ เมื่อกำ เนี่ยครับเบรกซ้าย เบรกขวาก็จะขยับเห็นไหมครับ ก็คือกระจายแรงเบรกนี่ 70% ส่วนนี่ 30% ก็ตามที่รีวิวเขาว่ามานะ แน่นอนว่า โลโก้นูนี้คลิก160 นี่ก็คือ ก็เป็นสีเงิน งามวับเลย สีนี้ก็คือสีน้ำเงินด้านนะ ก็คืออยากจะให้เห็นก็คือตอนนี้ก็ รีวิวมาจากการทดสอบ คือขับขี่มาก็คือ อัตราเร่งแซงนี่คือ ดีมากครับ เพราะว่า เครื่องยนต์นั้น ESP Plus ครับ Enhanced Smart Power ก็คือสตาร์ทเงียบทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่า โช้คเนี่ย ผมจะต้องคิดไว้ก่อน ก็คืออาจจะซื้อใหม่ อาจจะแต่งโช้คใหม่ เพราะว่าโช้คเดิมมันก็ ค่อนข้างที่จะแข็ง ตามที่ กลุ่มของคลิก160 หรือแม้แต่รีวิวใน YouTube ก็คือเขาว่าโช้คเดิมมันก็แข็ง ผมก็ทดสอบมาก็คือมันก็พอใช้ได้แหละ แต่ว่า มันน่าจะหาโช้คที่มีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีกว่านี้เอามาใช้ ไม่ได้หมายความว่าโช้คเดิมนั้นไม่ดีนะครับ ส่วน ระบบเบรกแน่นอนครับว่าล้อหลังนี่ก็เป็นดรัมเบรกนะ ไม่ใช่ดิสเบรก ซึ่งแน่นอนว่า ตรงนี้ก็เช่นกันที่ กันด้านหลังนะ เพราะว่า มันตอนฝนตกอะน้ำมันจะกระเด็นอาจจะโดนข้างๆรอบๆนี้ตามที่ผมได้ดูคันอื่นมา เดี๋ยวผมก็จะแต่งนี่แต่งโช้คนี่อีก ส่วนเท่าที่ดูต่อมาก็คือน่าจะ ไม่มีอะไรแล้วอ๋อลืมไป อยู่บอก อ้าวลืมเปิดกุญแจขอโทษทีตู้บอกของรถนะ กดก่อนนี่กดหนึ่งครั้งแล้วก็กด เบาะ เปิดออกมานี่ก็ นี่ มีสมุดรับประกัน แล้วก็สมุด เช็คระยะ อุ้ย โทษที สมุดรับประกันคุณภาพนะ ถ้าถึง1,000 โลก็คือต้องไปเช็คระยะที่ศูนย์ Honda
รถอันนี้มันไม่ค่อยล้มนะ
ทั่วประเทศ แน่นอนก็คือ Eco Sticker ครับ ที่มันได้บอกอัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 47.6 กิโลเมตรต่อลิตร ก็คือขี่ไปเรื่อยๆ มันก็ประหยัดมากกว่านั้นแน่นอน ส่วนถังน้ำมันก็คือ 5.5 ลิตร แน่นอนว่าตรงเนี้ย ผมไม่รู้ว่าแก้ไขหรือยังนะไอ้เรื่องการกดเบาะเนี่ย แต่ก็ควรจะกดแบบถนอมหน่อย เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแข็ง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ส่วนไมล์นี่ก็แน่นอนว่า นี่ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 44.8 อ้าวลืมปิดไฟเลี้ยว โทษที แบตก็ 12.7 ผมเดินทางมาแล้วนะ 29 กิโลเมตรแล้ว ตั้งแต่ออกจาก ที่รถ ที่ร้านรถนะ แล้วจนมาถึงที่ทำงานแล้วก็กลับมาบ้านอีก ใช้เวลาไป 29 กิโล ส่วนทริปก็ 29.3 นะ ส่วนนาฬิกายังไม่ตรง เดี๋ยวผมค่อยตั้งทีหลัง เดี๋ยวดู YouTube เอา น่าจะประมาณนี้นะ นี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวคลิก160 ตามสไตล์ของนายแซ้งนะ ก็อาจจะ ขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยนะ ก็คือผมก็รีวิวตามที่ผมได้ดูรีวิวมา ผมก็ใช้เวลามาปีหนึ่งนะสำหรับการศึกษารถต่างๆ ไม่ว่าจะคลิก160 มันก็มีรถคันอื่นนะ อย่างเช่น Forza อะไรประมาณเนี้ย ก็รู้สึกว่าคลิกนั้นน่าจะตอบโจทย์สำหรับ ผู้ใช้งานทางบ้าน หรือแม้แต่จะขี่ทางไกลก็อาจจะระดับกลางๆหน่อยๆ ผมนั้นใจรักคลิกตั้งแต่มันสมัยตั้งแต่ออกมาตั้งแรกๆแล้ว ผมก็ขี่เวฟขี่คลิก จนมาถึงยุคปัจจุบันผมก็ขี่คลิก160 คันเมื่อกี้สีส้มอ่ะ ไอ้คันก่อนหน้านี้สีส้มผมก็ใช้นะ Dream Super Cub นั่นใช้ 5 ปีแล้ว เครื่องก็แสนโลแล้ว เรามา เข้าเรื่องกันเลย เดี๋ยวเย็นนี้ นะ ผมจะไปที่วัดสารตึกกัน เดี๋ยวจะรีวิวเจ้าคลิก160 แล้วขี่ไปที่งานเลยครับ Let's go วู้ เอาละ นี่เราจะขี่ไปที่สารตึกกันนะทุกคน แต่ตอนนี้คือกล้องมันสั่นจัดเลย แต่ก่อนจะเดินทางมึงดูรถก่อน ไป คลิปนี้ก็ ผมจะขี่ไปที่วัดสารตึกนะ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีบักบูมไข่พะโล้ตามผมอยู่ด้วย แต่เราว่าผมไม่ใช่ใช้กล้องโกโปรนะไม่สามารถที่จะหันหลังอะไรไปได้แต่ยังสามารถเห็นคนข้างหลังได้อย่างแน่นอน ตอนแรกงานวัดคิดว่าจะไปตอนทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรประมาณนี้ให้มันมืดดูก่อน แต่รู้สึกว่า ไปตอน 6:30 นี่ก็น่าจะ สว่างหน่อยกล้องสั่นเสียงเข้าน้อยต้องขออภัยด้วยนะ อุปกรณ์ตอนนี้ยังไม่พร้อมมากแต่ อีกไม่นานครับเดี๋ยวก็จะมีอุปกรณ์ มาอย่างแน่นอนอย่างทีละนิดทีละหน่อย อัตราสิ้นเปลืองของผมก็อยู่ที่ 46.5 นะมันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ส่วนรถตอนนี้ก็ กำลังเดินทางไป มีหลุมนิดหน่อย ตอนนี้เดินรถอะ38 กิโลแล้วการเดินทางของเรา ทั้งหมด ส่วนทริปนี่ก็ ลืม reset เลยเดี๋ยวค่อยไป เอาละขอ reset แป๊บหนึ่ง หมานี่วะ ตอนนี้ทริปอยู่0 โลแล้ว เริ่มต้นไปได้ ตอนนี้แหละไปได้ ตอนนี้กล้องอาจจะ สั่นนิดหน่อย แต่ก่อนหน้านี้ที่ขี่เพลินๆไปผมอาจจะไม่ได้พูดเดี๋ยวผมจะใส่เพลงลงไปสักหน่อยนะ เอาเริ่ม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
เอ้า โทษทีโทษที ขี่เพลินไปหน่อย ไม่ได้ดูน้องเลย ตอนนี้ โอ้โห น้องอยู่นู่นไง มาแล้วทุกคน ไป <laughs>
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
คือขี่เพลินไปหน่อย ลืม ไปว่ารถเรามันซีซีมันสูงกว่า
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray
ไม่ได้ขิงอะไรนะมันเป็นรถเก่า ของผมเอง ลืม ไปว่ารถมันช้า กว่าก็เลยไม่ได้รอ
as you fade away.
ขี่เพลินไปหน่อย โทษที แต่ผมลองขี่มาก็เครื่องเงียบดีนะ ESP พัดเนี่ย ก็คือมันทำให้ขี่อย่างมั่นใจอะประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก ซึ่งตอนนี้ ผมขี่มาแล้ว2กิโล นะ ตอนนี้ผมขี่มาแล้ว2กิโล เดี๋ยวน่าจะถึงประมาณสัก7-8 กิโลได้ครับ วัดสารตึกเรา บรรยากาศตอนเย็นๆนี้ก็แม่งก็น่าขี่รถเล่นนะทุกคน ผมพูดเลยนะบรรยากาศเย็นนี้แม่งน่าขี่เล่นจริงๆ แต่ รู้สึกว่าผมนั้นจะขี่ห่างน้องไปแล้ว เดี๋ยว ค่อยๆไปก่อน แต่ที่นี่เขตชุมชนอยู่ ผมอาจจะขี่ซิ่งไม่ได้ แต่แน่นอนว่าถ้าผ่านรันอินเมื่อไหร่อ่ะซัดแน่นอนครับ ผมกล้าพูดกล้าการันตีเลย แต่อาจจะไม่ได้ซัดแบบเด็กแว้นแบบทั่วไปหรอกนะ ก็อาจจะใช้เต็มประสิทธิภาพบ้าง ตอนนี้ช่วงรันอินต้องขี่ทนๆไปก่อนครับ ยิ่งเจอ110แดก125แดกนี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องแปลกใจเลย เราขี่เพื่อสวยครับ เราไม่ได้ขี่แบบเอาแรงเอามันขนาดนั้น เอาล่ะ ตอนนี้บักบูมไข่พะโล้กำลังตามผมอยู่ ถ้าได้เห็นกล้อง ผมนะ ตอนนี้อาจจะ ฟังเพลงพังๆไปก่อน ผมอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้หรอก เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรระหว่างขี่ อยากจะให้ทุกคนนั้น ได้รับชม การรีวิว แล้วก็ขี่รถแบบ ASMR ไป กับการพูดกับทุกคน ว่าเป็นยังไง เอาล่ะเดี๋ยวผมขอขี่ต่อนะ
To fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well, then have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same.
เอ้า ลืม ไป
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
บักบูมไข่พะโล้ อยู่กำลังตามหลังอยู่เลยครับ
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
<laughs> โอ้ ยังไม่มาอีกเลยเนี่ย
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
หรือ ว่ารถ เรามันเร็ว เกินไป
I promise that I've never felt this way.
ขี่เพลินไป หน่อยโทษที
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
ตามมายังก็ ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้5 กิโลแล้ว ใกล้จะถึงวัดสารตึกแล้วครับ
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your
ผมว่าบูมไข่พะโล้น่าจะอัด มาพอสมควรเลย เดี๋ยวรอก่อน ขี่เพลินไม่ได้เลย อ้าว แม่โทรมาทั้งนั้น เอาละ เมื่อกี้แม่โทรมา ไปต่อ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวัดสารตึกแล้ว ตอนนี้ก็มีงานศพอยู่ เสียงอาจจะรบกวนเล็กน้อย แต่เดี๋ยวไม่นานก็จะถึงแล้วครับ เพราะว่า คืนนี้มันจะมีมินิคอนเสิร์ตไง แต่ผมอาจจะไม่ได้ดูถึงตอนนั้น อาจจะเดินรอบๆเล่นๆไปว่ามันมีอะไร เอาล่ะเดี๋ยวเรา ขี่ไปเรื่อยๆครับใกล้จะถึงแล้ว
Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless.
ตอนนี้บักบูไข่พะโล้ ก็กำลังตามอยู่
Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose.
ใกล้ถึงแล้วทุกคน
It's all worth it.
วัดสารตึก
I know you told your friend you're not okay.
ใช้ระยะ ไป6 กิโล ถ้าไปกลับก็ประมาณสัก
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
5 กิโลแล้วกัน เพราะว่าที่บ้านไม่ได้นับด้วย
I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
บรรยากาศยามเย็นนี่ก็ ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ใกล้จะถึงแล้ว วัดสารตึก ส่วนโรงเรียนนี่ก็บักบูไข่พะโล้เขาว่าจะมาเรียนนะ วัดสารตึกเนี่ย โรงเรียนสารตึก คือผมก็เคยมาเรียนที่นี่มาก่อน แน่นอนว่าก็เป็นโรงเรียนที่ดี โรงเรียนหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็คือผมใกล้จะถึงวัดสารตึกแล้ว ใช้เวลาไป7 โลพอดีเลย7 กิโล เดี๋ยวหลบก่อน ส่วนที่จอดผมก็คงต้องหาแล้ว หาที่จอดใกล้ๆแล้วกัน นะว่าตรงไหนบ้าง เนี่ยนะน่าจะ ฝั่งขวานี่ละกันนะ เดี๋ยวก่อนรอเขาออกก่อน เข้าซ้าย ถึงพอดี กับสารตึก กดก่อน ถึงสักทีครับวัดสารตึกนี้ก็ เดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวเข้าไปข้างในดูในงานว่ามีอะไรบ้าง เอาล่ะตอนนี้เราก็เข้ามาที่ หน้างานแล้วสำหรับ วัดสารตึกนี้ก็ มาอยู่กับบักบูมไข่พะโล้แล้วก็ ปักเก้าเกียงไก่ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปฝั่งนู้นว่ามันมีอะไรนะแต่ ตอนนี้ เราเดินตรงไปเรื่อยๆก่อนว่าระหว่างงานนี้มันมีอะไรบ้างและก็มันมี สิ่งที่น่าสนใจต่างๆว่ามันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปข้างหน้าก่อน อ้าวแล้วบักบูมไข่ปลาโลนี่ยังไงฮะ
ทางเดินนี่ไงเดินตามลูกศรขึ้นไป
ฮะ นี่ ก็กะเพราร้านดี
ลุงอยากให้ไปไหว้หลวงพ่อหน่อยเพราะวันครบรอบหลวงพ่อ
ตรงนู้นก็ ถ้าที่เห็นก็คือ มีกาสปองอยู่ข้างหน้านะ
หลวงพ่อก็เยอะว่าโยม
สำหรับผู้ที่อยากจะสุ่มของแรต่างๆที่
วันนี้ครบรอบฉันนะโยม
สนใจอยากจะมา แต่ถ้าที่เห็นก็คือ
ถ้าใครจะไปกราบไหว้ขอพรท่านตรงไปเลยลงมาด้านล่างมีหมอนวดนั่งเครื่องเหลืองๆนะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาก มีร้านค้า ต่างๆแล้วก็ทุกอย่าง5 บาท
นวดยังไงใจเย็น
ตอนนี้ก็
ยังไงก็แล้วแต่รอดได้ตามสบายเลย
ซื้อร้านนะ ทุกอย่าง5 บาทผมก็ซื้อสติกเกอร์มาสหายสายแข็งไอ้นี่ก็ซื้อเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่า
รอดได้ตามสบายบรรดาญาติโยมที่เดินทางมาแล้วนะเนี่ยโดนี่
เดี๋ยวจะไปติดทีหลังแล้วกัน งานบรรยากาศตอนเย็นก็ประมาณนี้นะ
โด มองเดินตามทางนี้ไปนะลัดไปนี่ก็ได้ลัดหญ้าเขียวไปก็ได้
ก็ยังไม่มีอะไรมาก สำหรับผู้ที่สนใจทำบุญนะก็
นะมีหลวงพ่อใหญ่ๆเห็นไหมเดินลอดใต้หลวงพ่อขึ้นไปเลย
มาได้นะแต่ วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายด้วยไงก็อาจจะต้องเป็นโอกาสหน้าแล้วกัน
แม่บางคนบอกขอไหว้หลวงพ่อพักเมื่อยก็แล้ว
บรรยากาศยามเย็น ดูสวยจริงๆครับ ส่วนตรงนี้ก็
มาลองหมาก็นวดกันหน่อยก็ได้
แหล่งทำบุญ ผู้ที่สนใจมาก็มากันได้นะ
วันนี้ความบันเทิ
นี่
งที่พี่น้องชาวอุบลมาเพียบเลย
บัตรใบละ 100นะ ก็ว่าเนสกาแฟมา อยากจะมา
วันนี้พี่น้องชาวอุบลมาเพียบเลยนะ
เข้ามาเต้นนะแต่ผมคงจะไม่ได้สายนั้นอีกต่อไป
นคร
ส่วนตรงนี้ก็ น่าจะเป็นพวกเล่นปาลูกโป่งเครื่องเล่นต่างๆ
แล้วก็เดิน ตอนนี้กาแฟเดนคร
ที่ผมเคยมาแล้วรอบหนึ่ง
ดังระเบิดยุคนี้
ก็น่าจะ
ยังไงก็แล้วแต่บรรดาญาติโยมที่จะ
ประมาณนี้นะสำหรับ การรีวิวรถแล้วก็มาที่งานสารตึกนะ
เดินทางมาแล้ว มีตั๋ว มีบัตรใครที่ได้ตั๋วได้บัตรไปแล้วก็เข้าได้
สำหรับผู้ที่ สนใจก็สามารถมากันได้แต่ตอนนี้ก็คงจะเป็นโอกาสหน้าแล้วกันเอาละ
แต่ถ้ายังไม่มีก็ในหน้างานจะมีตั๋วให้จำหน่าย
ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามด้วยกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมา ฝากติดตามทัวร์เที่ยวเยี่ยวที่ปั๊มใน EP หน้า
ทางด้านเครื่องเสียง
ขอลาไปก่อนครับ
การดนตรีก็กำลังเทสอยู่
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย
About to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same.